สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเทปที่ หก นะครับ ที่มาพูดคุยกันเรื่องเหตุการณ์ความไม่สงบระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ วันนี้ผมจะแบ่งประเด็นตามแขกรับเชิญนะครับ วันนี้มีแค่สองท่านนะครับ ก็ท่านแรกนะครับจะเป็นกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ ก็ท่านก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า สงครามในยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่แค่การทำสงครามจะการโจมตีเฉพาะทางกายภาพคือใช้อาวุธยิงใช้ระเบิดอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีการโจมตีทางไซเบอร์ด้วย ก็เช่นที่เราเห็นกันก็คือเรื่องของ fake news นะครับ ที่ทางคือคือข่าวปลอมที่ทางกัมพูชาปล่อยมาเรื่อยๆนะครับ และรวมถึงการโจมตีแบบ เรื่องของ ทางเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นการเป็นแฮกเกอร์ต่างๆนะครับ ที่แบบ เอ่อเจาะข้อมูลเข้าไปแล้วก็แบบใช้ข้อมูลเป็นตัวประกัน หรือทำให้ระบบสาธารณูปโภคล่มสลายอะไรเงี้ยแบบว่า มันก็คือจะเป็นแบบในอนาคตมันจะมีการต่อสู้ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ รัฐบาลของหลายๆประเทศก็มีการแบบเหมือนมอบทุน มีการให้ทุน มีการแบบสร้างหน่วยงานแฮกเกอร์พวกนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบเปิดเผยกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เพราะจริงๆมันเหมือนก็ก็ไม่ค่อยแบบถูกต้องเท่าไหร่ แต่ก็ มันก็มีแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น แล้วเหมือนกับของไทยก็ ก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกัน เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ทาง ท่านเห็นด้วยก็คือเรื่องของ ข้อมูลข่าวสารที่ทางฝั่งเรา ก็คือเห็นด้วยกับคนไทยทั้งประเทศแหละว่าแบบ ฝั่งเราจะช้ากว่าทางกัมพูชา หนึ่งก้าวตลอดเวลา แล้วฝั่งนั้นก็คือจะนำเราตลอด เรามีแบบเหมือนเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของบางบางเรื่องอ่ะ ก็คือใช้คำว่า ในการตอบโต้บางครั้ง ก็ มันมีการตอบโต้จริงๆ แต่ว่าก็ บางครั้งก็ไม่สามารถแบบเหมือน ให้ข้อมูลข่าวสารออกมาได้นะครับ ก็คืออันนี้คือมุมมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นทางโฆษกรัฐบาล ซึ่งวันนี้พี่หนุ่มแกก็เหมือนถามแทนคนไทยทั้งประเทศแหละที่แบบเรื่องคาใจหนึ่งเรื่องของความ การช้าในการตอบโต้นะครับ สองทำไมเราไม่แบบโจมตีเขาบ้างหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ทางโฆษกรัฐบาลก็ให้ข้อมูลว่า ตอนนี้ ใช้ใช้คำว่ากัมพูชาเขา เจมารีเนาะเจมารีที่แบบออกแถลงข่าวรัวๆแล้วแบบ fake news ซะส่วนใหญ่ก็ใช้คำว่า มันจะเหมือนเด็กเลี้ยงแกะที่ทำให้เหมือนเขาปล่อย fake news ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนแบบมันทำให้แบบ ขาดความน่าเชื่อถือและกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะในสายตาของชาวโลกว่าหลังจากเนี้ย พอจะพูดอะไรขึ้นมาชาวโลกก็นานาประเทศก็คือจะไม่เชื่อนะครับประมาณนั้นแต่พี่หนุ่มแกก็ พูดมาคำหนึ่งว่า เอ่อโอเคสมมติถ้ามันมีสิบประเทศแล้วก็ ฟังข่าวไปเรื่อยๆอ่ะ สมมติเจ็ดประเทศไม่เชื่อแต่มีสามประเทศเชื่อและสามประเทศไปพูดต่อมันก็เสียหายเหมือนกันนะครับก็คือทางโฆษกรัฐบาลก็ยอมรับว่า การใช้คำว่า ฝั่งเราก็ ช้าจริงๆนะครับแล้วก็ด้วยเหตุผลที่ว่า เหมือนกับ ใช้คำว่าอะไรนะ ด้วยความที่ อันอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับว่าผมก็เพิ่งรู้มาว่าเพจของรัฐบาลที่ใช้ในการสื่อสารน่ะชื่อเพจไทยคู่ฟ้านะครับ ซึ่งแขกรับเชิญท่านก็บอกว่าก็เพิ่งรู้นะว่าไทยคู่ฟ้าคือชื่อตึกอย่างเดียวจริงๆมันเป็นชื่อเพจนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเพจอย่างเป็นทางการของรัฐบาลเวลาจะโพสต์หรือจะแบบลงอะไรเนี่ยมันจะต้องผ่านการกลั่นกรองด้วยความที่มันเป็นเพจทางการและสามารถ มันก็คือใครก็สามารถเอาข้อมูลนี้มันไปอ้างอิงได้ดังนั้น มันเลยมีขั้นตอนกระบวนการเยอะทำให้มันล่าช้าซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีอีกหกเพจนะครับซึ่งหกเพจเนี้ย เป็นประกอบไปด้วยนะครับตัวของกองทัพภาคที่สองกองทัพบก ทีมโฆษกกองทัพบกนะครับกองทัพเรือกองทัพอากาศไทยแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่ง หกเพจนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตข้อมูลที่มันเรียลไทม์คือตามเวลาจริงและมีการอัปเดต สถานการณ์ที่ใช้คำว่า หน้างานที่ให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้นะครับคือทางโฆษกรัฐบาลมองว่ารัฐบาลกับทางกองทัพอ่ะ ก็คือเหมือนแบบเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่จะแบบ เป็นข้อมูลเดียวกันแต่ในมุมมองของชาวบ้านอ่ะ ก็คือจะมองว่ารัฐบาลคือรัฐบาลกองทัพคือกองทัพมันไม่ได้แบบเป็นก้อนเดียวกันจริงๆอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นแต่ก็คือ ก็มีการเสนอว่างั้น สิ่งที่ขาดไปนะคือเรื่องเรื่องของการประชาสัมพันธ์ว่า พอที่คนไทยก็คือรอกันว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่แบบอันนี้มีไป ประชุมกันมาแล้วนะกับทางกัมพูชามีมาเลเซียเป็นแบบ เอ่อคนกลางแต่โอ้โหทางนั้นกลับไปแถลงเลยฝั่งเราเนี่ยโอ้โหต้องรอข้ามวันซึ่ง อันเนี้ยก็คือมันต้องมีการปรับปรุงแล้วก็ ใช้คำว่า ข้อมูลมันต้อง รวดเร็วกว่านี้นะครับแล้วก็ใช้คำว่า มันต้องมีความร่วมมือกันหรือว่า ประชาสัมพันธ์ใช้คำว่าประชาสัมพันธ์มากกว่านี้ดีกว่าที่เหมือนคนไทยก็รอว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่จะประกาศเมื่อไหร่จะประกาศแล้วก็หาช่องทางไม่เจอนะครับซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับทางโฆษกก็รับไว้ เหมือนรับไว้พิจารณานะครับว่าก็คือใช้คำว่ารับคำเสนอแนะทุกอย่างนะครับที่ที่ที่เป็นคอมเมนต์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในทางกลับกันที่บอกว่า เนี่ยเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวทำไมให้ฝั่งนั้นโจมตีเรานะครับก็ก็มองว่า แล้วจะให้โจมตียังไงจะให้ไปปล่อย fake news อย่างเขาหรอมันก็ไม่ได้เพราะว่า มันถ้าปล่อย จะให้ใช้ว่าจะโจมตีอะไรล่ะก็ในเมื่อเหมือนทางนั้นปล่อย fake news เราก็ต้องแก้ปล่อย fake news เราก็ต้องแก้จะให้เราไปโจมตีอะไรเขาซึ่ง มันก็เลยเป็นที่มาเหมือนแบบ กับการต้องตั้งรับอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ แต่มันจะมีการทำเอกสารส่งไปให้แบบ นานาชาติที่มันเป็นแบบหลักฐานจริงๆว่ามันเรื่องของภาพถ่ายนู่นนี่ที่แบบเป็นหลักฐานที่ฝั่งไทยโดนโจมตีมันจะมีการเหมือนการดำเนินงานของทางรัฐบาลที่ ที่ทางแบบประชาชนไม่ได้รู้นะครับว่าว่ามันมีแบบหลังบ้านเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ของ เอ่อ วันนี้นะครับที่ ผมใช้คำว่า เอ่อ ถูกใจ <laughs> คนไทยแน่ๆก็คือถ้าใครจำกันได้นะครับมันจะมีหลวงตาอยู่คนหนึ่งเป็นพระ ธุดงค์ที่แบบข้ามไปข้ามมาระหว่างเป็นคนไทยนะครับข้ามไปข้ามมาระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วพอเกิดเรื่องปุ๊บก็ไปเข้าข้างฝั่งกัมพูชานะครับแล้วก็แบบว่าทำให้ทางกัมพูชาแบบเหมือน เอามา ใช้ในโลกโซเชียลว่าเนี่ยขนาดเป็นคนไทยเป็นพระไทยนะยังเข้าข้างฝั่งเราเลยนะครับคราวนี้มันก็เลยเกิดการตอบโต้ทางอันนี้ใช้คำว่าตอบโต้กลับของทางฝั่งคนไทยครับที่เราทำกันเองเนาะ ก็ <laughs> บอกว่าหลวงตาเนี่ย ชื่อทางชื่อทางศาสนานะครับชื่อ หลวงตาสุดอันทโตปุงโลนะครับแต่ในความเป็นจริงอ่ะ <laughs> คือหลวงตาสุดเนี่ยเป็นนายพลอสุจิสุดพินาศจันไรของหน่วย เอ บี ซี ดี เอฟ จี สาธุเก้าเก้านะครับแล้วก็ มีชื่อทางแบบทางทหารว่าบิ๊กสุด <laughs> แล้วก็อะไรนะครับบอกว่ามีการแบบ ใส่ข้อความว่าเนี่ยขอบคุณนะครับบิ๊กสุดที่แบบเข้าไปแบบไปเป็นสายลับเพื่อส่งข้อมูลให้ทำให้ทางฝ่ายไทยชนะแล้วปรากฏว่า มันก็มีเขมรที่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แปลออกมาว่าแบบ เอาไอ้คนเนี้ยมันเป็นไส้ศึกเอามันไว้ไม่ได้ต้องไล่มันกลับประเทศเลยนะครับนี่คือแบบการตอบโต้ของฝั่งเราซึ่งพี่หนุ่มถูกใจมากผมดูผมว่าผมว่าทุกคนถูกใจแหละว่าแบบเฮ้ยมันต้องมีอย่างนี้บ้างนะไม่ใช่แบบ ให้เจมารีแกแบบโจมตีเราฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ยมันน่าจะมีอย่างนี้นะแต่ว่าทางโฆษกรัฐบาลก็บอกว่าก็อยากทำแต่ในเหมือนกับ ในทางเป็นทางการมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับประมาณนั้นมันก็ต้องแบบเป็น unofficial คือแบบไม่เป็นทางการแล้วก็แบบ พี่หนุ่มแกก็แบบชื่นชมนะครับที่ถ้าใคร เข้าเมืองในช่วงนี้นะครับหรือว่าดูแบบ ผ่านตึกที่มันมีสกรีนหน้าจอหรืออะไรเงี้ยทุกคนจะขึ้นภาพธงชาติไทยแบบปลิวไสวแล้วก็แบบ เหมือน ใช้คำว่าเป็นความร่วมมือของหน่วยงานเอกชนที่ที่แบบ ประทับใจนะครับประมาณนั้นแล้วก็อ๋อทางตัวแขกรับเชิญท่านแรกนะก็บอกว่า จริงๆอ่ะเราควรจะมี ด้วยความที่ที่โลกมันเปลี่ยนใช่ไหมมันควรจะมีอ่ะอย่างการตอบโต้อันเนี้ยมันโอเคแล้วก็เหมือนมันน่าจะมีการรวมตัวเหมือนกับหน่วยงานพิเศษเหมือนทีม Avengers อะไรเงี้ย รวมคนเก่งๆด้านแบบเทคโนโลยีนะครับมารวมกันโดยที่แบบ คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยก็คือต้องเป็นคนที่ทุกคนแบบให้ความเคารพเชื่อใจนะครับประมาณนั้นแล้วก็เนี่ยเป็นทีมที่สามารถแบบ ตอบโต้กับทางฝ่ายตรงข้ามได้นะครับอย่างสมมติเพจของรัฐบาลมีคนตามแค่ห้าแสนแต่โหนกระแสเนี่ยมีล้านหนึ่งก็เราก็อาจจะฝากแบบโหนกระแสในในการช่วยแบบ ส่งข่าวโปรโมทหรือแบบตอบโต้ทางฝั่งนู้นเลยนะครับนี่แบบเป็นตัวอย่างนะครับประมาณนั้นก็แบบก็ก็เห็นด้วยนะครับกับกับกับเรื่องนี้เพราะว่าอย่างหลวงตาสุดนี่ชอบมากนะครับก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวย้ำอีกทีนะครับว่า ที่เล่าไปคือคำตอบของโฆษกรัฐบาลนะครับใครคิดเห็นยังไงกับเทปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ